ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 กระทบ 10-12 มิถุนายน 68 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ 10 มิถุนายนในช่วงเที่ยง ซึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ ในด้านของฝนเริ่มเข้ามาแล้วในบางพื้นที่ ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ว่าจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ แต่โดยภาพรวมแล้วปริมาณและการกระจายตัวของฝน ในช่วงเดือนนี้น้อยกว่าเดือนที่แล้วอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในด้านของโมเดลยังโชว์ในด้านของฝนที่เพิ่มมากขึ้นก็ตามนะครับ แต่ปริมาณฝนที่ตกจริง แทบจะไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นมานะครับ ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้นะครับ ที่เป็นบริเวณพื้นที่จุดสี ที่แจ้งเตือนการตกของฝนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งพื้นที่ที่ตกจริงนะครับ ก็เป็นฝนเล็กน้อยแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ บางพื้นที่ที่มีสีขึ้น ก็ไม่มีฝนตกนะครับ ตามที่ในด้านของโมเดลโชว์เลย ดังนั้นนะครับแอดมินจึงย้ำและแจ้งเตือนว่า ในเดือนนี้ถึงแม้ว่า ในด้านของโมเดลจะโชว์ในด้านของฝนที่มีปริมาณมากก็ตาม แต่ฝนตกจริงน้อยนะครับ ไม่เป็นไปตามที่โมเดลโชว์เลย แต่นะครับก็ยังพอมีให้ได้ลุ้น คือในด้านของวันนี้ 10 มิถุนายน จนถึง 12 มิถุนายน โดยเฉพาะตามแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่าน และในด้านของแนว มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม ซึ่งจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะในด้านของร่องมรสุม ค่อยๆขยับลงมาพาดผ่าน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน โยงเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในขณะนี้ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก โดย 10-12 มิถุนายน 2568 ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ฉบับที่ 1 แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ ในช่วง 10-12 มิถุนายน 68 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และจะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลาง เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ในรายจังหวัดที่แอดมินได้ไล่เลียงรายชื่อจังหวัดไปไม่ได้ตกในทุกพื้นที่นะครับแต่ก็จะตกเป็นบางจุดซึ่งอาจจะเป็นจุดเล็กๆก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ก็ต้องเตรียมการเฝ้าระวังและติดตามการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะแรงขึ้นหย่อมความกดอากาศต่ำค่อยๆเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนือภาคกลางทางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางซึ่งหย่อมลูกนี้มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นต่อไปนะครับอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพายุหมุนเขตร้อนในด้านของโซนร้อนได้นะครับแต่ในขณะนี้เริ่มก่อตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ 92W แล้วนะครับอยู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแนวโน้มไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่แนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้รวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศฮ่องกงต่อไปและเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศไทยเรื่อยๆหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่แนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะทำให้ร่องมรสุมดีดตัวขยับลงมานะครับดังนั้นแนวฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบนติดตามอัปเดตการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก 13 นาฬิกา 10 มิถุนายนเชียงราย 4.5 มิลลิเมตรท่าขี้เหล็ก 4 งาว 0.8 เชียงใหม่ 1.7 ปัว 1.8 อมก๋อย 6.2 แม่สอด 4.9 อุ้มผาง 2.5 สระแก้ว 1.5 คลองตะกลาว 9 คลองหาด 7.2 สอยดาว 6.1 แกลง 6.2 ระยอง 3 จันทบุรี 8.2 ตราด 8.8 อุบลราชธานี 3.2 ศรีสะเกษ 6.1 เดชอุดม 6.1 กันทะลัก 6 15 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยนฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงราย 4.7 ปัว 3.6 เชียงใหม่ 2 ขุนยวม 4 อมก๋อย 2.6 พิษณุโลก 3.6 หล่มสัก 1.4 นครสวรรค์ 5 วิเชียรบุรี 5.5 นครราชสีมา 5.2 พระนครศรีอยุธยา 3.9 สระแก้ว 11.8 ระยอง 2.1 จันทบุรี 3.4 นครราชสีมา 4.2 สุรินทร์ 68 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 มิถุนายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 34-36 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา สูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ